การเร่งการเจริญเติบโตของ ต้นพันธุ์ผักสลัด ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าผมใช้วิธีไหนในการเร่งการเจริญเติบโต เพราะว่าบางทีเนี่ย หลายๆครั้งเลยแหละครับ เวลาเราคิดที่จะปลูกเนี่ยแล้วที่เนี่ยผักมันโตไม่ทัน ผมก็ ทำหลายวิธีครับ ซึ่งมาเจอวิธีนี้โดยบังเอิญเพราะว่าเหตุผลคือตอนนั้นรังรั่วแล้วผมก็ได้เติมน้ำบ่อยๆ ง่ายมากครับก็คือ ไม่ว่าต้นพันธุ์เราจะมีขนาดไหน ขนาดเล็กขนาดไหนก็ช่าง ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยหรือตอนเย็นก็ได้ เพื่อนๆเทน้ำปุ๋ยที่เราอนุบาลต้นพันธุ์เนี่ยฮะเทออกเลย จากนั้นก็เติมน้ำปุ๋ยใหม่เข้าไป ซึ่งการเติมน้ำปุ๋ยใหม่เข้าไปเนี่ย บางคนก็อาจจะผสมน้ำปุ๋ยใหม่ก็ได้ แต่ว่าผมเลือกจะใช้ปุ๋ยที่ เหลือจากการปลูกสลัดในกล่องโฟมอื่นเนี่ยตักเอามาใส่ ผมทำแบบนี้ตลอดครับ ใช้น้ำปุ๋ยมือสอง มันก็เป็นการลดต้นทุน แต่ถ้า เพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกก็ผสมปุ๋ยใหม่ใส่เลยก็ได้ครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ย จะเห็นผล ผมว่าเห็นผลเลยอ่ะ คือถ้าเพื่อนๆไม่เคยทำก็ลองดู หรือทำลองเปรียบเทียบกับแบบเก่าๆที่เพื่อนๆทำดูก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่ง ซึ่งวิธีนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แค่กับต้นพันธุ์สลัด ผมไฮโดรผมก็ปลูกหลายอย่าง บางที ไอ้ปุ๋ยที่เหลือผมก็ปลูกพวกเนี้ยผักชี ก็มีปลูกไว้กินเองบ้าง ส่วนใหญ่ปลูกกินเองครับ แต่ เพื่อนๆมาชมสวนก็จะ ซื้อไป พริกก็ปลูกไฮโดรเหมือนกัน อันนี้ก็ออกดอกเหมือนกันปลูกไฮโดร อันนี้ขึ้นช่ายครับ ไปลองทำดูนะครับเพื่อนๆ ว่าวิธีของผมเนี่ยจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนก็คอมเมนต์มาได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ